งงกับชื่อมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกปลาอะไรดีนะคะ ก็เลยเซิร์ชใน Google ค่ะ ก็ได้เจอชื่อว่าปลาบ้าสีนะคะ ก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ ก็วันนี้จะทำเมนูนึ่งนะคะ นึ่งปลาบ้าสีนี้นะคะ จะเอาไปทอด ไปต้ม ไปนึ่งได้หมดเลยนะคะ ย่างก็ได้อร่อยด้วยนะ ก็จัดการผ่าหลังนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด ไม่ขูดเกล็ด ไม่เอาอะไรออกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เรียงในหม้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้ หอม กระเทียม มะขามเปียกนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ต้มนึ่งให้สุกดีนะคะ นึ่งไปเรื่อยๆ เนาะ หลังจากนั้นก็ตักใส่จานเลยค่ะ เกล็ดก็จะมีความนิ่มนะคะ จะบอกว่าเป็นปลาที่มันมากๆ เลย แต่มีก้างเยอะนะคะ ตักมาทานต้องทานแบบต้องใช้เวลานะ ถ้ารีบๆ นี่คือก้างแน่นอนค่ะ ดูก้างนะคะ เห็นไหม ด้วยความที่แบบก้างเยอะนะ ราวท้องก็มีก้างทุกส่วนเลยค่ะ กินยากหน่อยแต่ว่า